กราบสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านครับ กระผมอหนวดวินิจฉัย พบกันชั่วโมงนี้ วันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคืนวันจันทร์ เดือนตุลาคมปีมะเสง ลุงหนวดขอกราบสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนที่ ที่ยังไม่นอน ที่กำลังเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ไปมาพบเจอลุงหนวดณขณะนี้ ลุงหนวดขอแสดงความยินดีต้อนรับเพื่อเป็นเกียรติ เข้าร่วมพูดคุยปฏิสัมพันธ์ปฏิสันถาน ทักทายถามไถ่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับลุงหนวดได้ตามเหตุอันควร ต่อจากชั่วโมงที่แล้วลุงหนวดได้อ่านใน ข้อควรอ่านหนังสือสาระสำคัญแห่งวิสุทธิมรรค มาถึง หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ครูอาจารย์เขียนเอาไว้ว่าด้วยเรื่อง ภูมิแห่งปัญญา แล้วก็เขียนว่า ขันธ์ห้านะครับ ว่า